มานี่ค่ะมานี่
นี่ชั่งน้ำหนักธนาคารก่อนนี่มีเจ้าหน้าที่ธนาคารด้วยเอาไปเร็ว
เอามา เอามาเร็ว
เอาเร็วปาไปฝากธนาคารกับแม่ก่อน
ไปฝากธนาคารก่อนตำรวจเขาฝากธนาคาร
เอามาเร็วฝากธนาคารก่อน
นี่เห็นไหม
อ่ะไปนี่
พี่เขานั่งอยู่แล้ว
ทางเข้าทางเข้าลูกศรทางเข้าอยู่ทางนี้
สมุดอยู่ไหน
หูยดูดิหูเพื่อนถุงเบ้อเริ่มเลยอะ
เอาสมุดให้พี่เขา
เพื่อนถุงเบ้อเริ่มเลยเดี๋ยวแม่เอาสมุดให้เดี๋ยวแม่หยิบสมุดข้างหลังให้นะคะ
คนเดียวกันปะ
Remi รอแป๊บหนึ่ง
เตรียมปากกาปากกาอยู่ไหน นี่ไงบอกเลยให้เตรียม โอ้คุกไปแม่โก
อ้าวนี่สมุดของ Remi Remi ถือไว้ด้วยค่ะโน่เห็นไหม
ที่สองอย่าเพิ่ง เขามีสามถุง
นู่นพี่เขาเทใส่ใหญ่เลยอ้าว
สามถุง
เห็นไหม
เขามีถุงหนึ่ง
เดี๋ยวตา Remi นุ่นอ๋อ เห็นไหม
สาม
พี่เขาเก็บธนาคารขยะ ดูสิอุ้ยเยอะมากเลยเอา
เอามาเร็ว
Remi เอาไปชั่งน้ำหนัก
มาเดินมาหนึ่งนี้มา
เอาเร็ว
เอ้ยคนเก่งจังเลยเอามางี้นะเอาสมุดให้พี่เขานี่สมุดแล้วพี่เอานี้ขึ้นชั่งกิโลเอาขึ้นชั่งกิโล เอาถามพี่นี่ได้กี่แต้มได้กี่แต้มตัว
อยู่ เอาช่าง
ได้หนึ่ง
ค่ะช่าง
ตีคืนไปเดี๋ยวสมุดคืนตอนเลิกแถวนะมาทางนี้ออกทางนี้
มาเดินออกทางนี้ ไปค่ะ
เก่งมากเยี่ยม
ไปฉีดแอลกอฮอล์ล้างมือ <laughs> เร็วนู่น <laughs> ไป จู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  เร็วนี่เราตกลงกันแล้วนะ เราตกลงกันแล้วนะคะเอาไปกับคุณครู ชำระวันไหนคะครูก็
ร้องทำไมเมื่อกี้ไปชั่งกิโลแล้วนะคนเก่งนะ
มาได้เลยไม่เกินวันนี้เลย ได้ ได้ค่ะได้ค่ะ
นี่คนนะลูก
ไปกับนี่คุณครูดูหน้าคุณครูก่อนดูหน้าคุณครู
มินมาเอาสมุดนะ